สวัสดีครับผมในวันนี้ก็มาอยู่กับผมเรียวช่อง Scoop อีกแล้วนะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map รถซิ่งสไตล์ไทยๆอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะผมว่า map นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับไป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 ทุกคนเดี๋ยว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 เราเจอไอ้หนุ่มนี้เขายืนทำอะไรอยู่เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายืนเก๊กอะไรเนี่ยทุกคนโอ้โหดูสิไปแล้วโอ้โหนี่เขาจะมาท้าเราซิ่งหรือยังไงนะโหมีการมาจอดรอเราด้วยนะทุกคนอ่าไปแล้วนะครับผมนี่เขามีการมาตั้งตัวนะโอ้โหดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเขาจะมาท้าเราแข่งแล้วโอ้โหไอคนนู้นก็ไปนู่นแล้วนะครับสวัสดีครับสุดหล่อทำอะไรอยู่เนี่ยอ่าโอเคโอเคโอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับผมนี่เป็นร้านไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนตอนนี้ผมหิวข้าวมาเลยเนี่ยนะครับเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ก็เป็นเวลาดึกพอสมควรนะทุกคนอ่าตรงนี้นี่โอ้โหวันนี้มีคนเข้ามาเต็มเลยนะทุกคนอ่านี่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 ตรงนี้ก็มีคนเสกรถเข้ามานี่นะครับผมเห็นไหมนี่นะครับโหนี่เป็นรถ สีแดงนะทุกคนโอเคโอเคโอเคนะครับผมตรงนี้เป็นที่ใส่หมวกนะผมที่ใส่หมวกกันน็อกนั่นเองผมใส่เพื่อความปลอดภัยนะครับผมอ่านี่มาใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยนะผมวันนี้เราจะใส่ชุดรอดอนะทุกคนนี่ครับรอดอไทยแลนด์เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ชุดรอดอไปเรียนกันดีกว่าทุกคนนี่เราจะซิ่งเจ้ามอไซค์ไปเรียนรอดอกันดีกว่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะผมว่าหลักๆใน map นี้จะเป็นรถแนวไหนบ้างนะผมหลักๆใน map นี้ก็จะเป็นรถมอไซค์ซิ่งนั่นเองนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีกระบะซิ่งหนึ่งคันเนาะอ่านี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม นะผมนี่อันนี้เป็นรถแบบรถเฟี้ยวรถเท่เลยนะคันนี้นี่โอ้โหขับไปแอคสาวทีนึงนี่สาวกรี๊ดเลยนะทุกคนโอ้โหดูสินะครับผมนี่ไอ้หนุ่มคนนี้นี่เขามาขับเป็นอะไร Honda Wave หรอมามาเจอกับ บี เอ็ม พี่ไม่น้องโอ้โหแล้วทำไมตอนนี้หมวกเรามันเอียงอย่างนี้เอ้าแล้วประเด็นคือเขามาก๊อปรถเราอีกเหรอ <laughs> จะเอาเอาจะเอาใช่ไหมมาไปครับโอ้โหดูดิหมวกมันกระเด้งขนาดนี้นี่ สุดยอดนะผมทำถึงเลยโอ้โหดูดิไปนู่นแล้วเว้ยเฮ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 ้ยรอก่อนรอก่อนนะครับรอก่อนเอ้า <laughs> โอ้ยคันนี้อ๋อคันนี้มันเป็นเกียร์เป็นเกียร์ที่เราต้องกดเองเหรอทุกคนอันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน นะครับมันเป็นเกียร์ที่เราต้องกดเองถ้าไม่กดมันก็จะค้างอย่างนี้นะครับอ๋อคันนี้จะตันอยู่ที่เกียร์ห้า เกียร์หกโอ้โหเกียร์หกห้าร้อยแล้วเว้ยเกียร์เจ็ดเท่าไหร่อ่าคันนี้ตันอยู่ที่เลขหกแต่พอมันซิ่งมากๆเนี่ยรถมันจะเริ่มแบบรถมันจะเริ่มแบบยกเยกแล้วทุกคนนี่นะครับผมโอ้โหคันนี้นี่แรงสุดยอดเลยทุกคนผมลองดูซิว่ามันมีรถอะไรโอ้โหดูดิเขาแข่งกันนะครับอ่าเดี๋ยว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 ผมพามาดูนะครับผมอ่าตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นเป็นรถอะไรบ้างเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมลองมาดูเจ้าคันนี้ซิเจ้านมเย็นคันนี้คันนี้เป็นเวฟเหมือนกันนะครับคันนี้เป็น Honda Wave นะครับผมโอ้โหดูสินี่คันนี้สีชมพูหวานแหววเลยทุกคนทำไมหมวกมันผมมันไปกระเด้งอยู่ข้างบนอย่างนั้นก็ไม่รู้นะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคันนี้จะ top speed เท่าไหร่นะครับผมไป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 นี่ผมเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับผมเกียร์สี่อ่าคันนี้ตันอยู่ที่เกียร์สี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า top speed คันนี้จะได้ที่เท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยวเราลองวิ่งไปสุด map เลยนะครับผมโอ้โหดูดิอ่าคันนี้ตันอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมโอ้โหดูดิท่าลงโคตรสวยทุกคน <laughs> เมื่อกี้คือรถมันวิ่งจนตันนะทุกคนเออผมว่ารถที่แรงที่สุดใน map นี้น่าจะเป็น บี เอ็ม หรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผม มาดูรถคันนี้ดีกว่านะผมนี่เป็นรถมอไซค์ขนของนะฮะนี่เป็นรถส่งของนะฮะ ไปคันนี้เป็นรถไว้ซื้อกับข้าวรถไว้ส่งของอะไรอย่างงี้ได้อยู่เนาะโอเคเดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงเอ้าเดี๋ยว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 มอไซค์มัน drift เว้ยอ่ะเดี๋ยวผมหาวิธีขึ้นก่อนนะเอาขึ้นไม่ได้อะ เอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมไปขึ้นจากข้างบนก็ได้อะฮะโอเคผมก่อนซิ่งนะผมก่อนขับมอไซค์เราใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะผมไปทุกคนไปไปไป ไปกลับรถกันเลย ไปโอเคครับผมเกียร์สองเกียร์สามนะครับ เกียร์สี่ไป โอเค คันนี้ตันอยู่ที่เกียร์สี่นะครับผม โอ้โหคันนี้ก็สามร้อยเหมือนกันนะโหแบบแรงมันซูเปอร์คาร์เลยทุกคน ดูดิคันนี้ตันอยู่ที่สามร้อยสามสิบสองนะครับนี่สามสิบสอง สามสิบสามประมาณนั้นเนี่ยมันมันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเด้งไปเด้งมานะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมลองซิ่งดูนะเดี๋ยวผมลองขับไปให้สุดเลยนะโอ้โหดูดิโคตรซิ่งอ่ะทุกคนโอ้โหแล้วนี่เราประเด็นคือเราขับมาผิดเลนนะทุกคนโอ้โหตรงนี้มีเงินติดล้อด้วยนะครับอ่าอ่ายังไงต่อยังไงต่อ ตรงนู้นนี่เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหทุกคนตรงนี้นี่ map จริงๆ map มันก็ใหญ่เหมือนกันนะจริงๆผมน่าจะแบบพาทุกคนมาสำรวจนะทุกคนไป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 เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่านะผมลองเลี้ยวเข้าตรงนู้นดีกว่านะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะผมมาเดี๋ยวเรามาลองรถคันอื่นดูบ้างเนาะว่าจะมีรถอะไรบ้างนี่มีเปลี่ยนท่อได้นะผมนี่มี ทำลูกได้เนาะอ่าโอเคอ่ะลองคันนี้ซิลองคันนี้ซิ คันนี้นี่เป็นรุ่นอะไรเป็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมนี่ โอเคนี่คันนี้เป็นป้ายอุดรนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราลองเลี้ยวเข้าตรงนี้ดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะพาเราไปไหนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะผมไม่ต้องกดเกียร์เองเนาะเราวิ่งเองนะครับมันกดกด ดับเบิลยู ค้างได้เลยนะแบบบิดอย่างเดียวนะครับผม โอ้โหดูสิอันนี้จะเป็นทางไปไหนนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมนี่น่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอะไรสักอย่างนะครับอ่าฮะนี่ไงนี่เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะโอ้โหสุดยอด นี่เป็นเขื่อนนะครับมอไซค์มาเที่ยวเขื่อนนั่นเองนะครับอ้าวตกน้ำเว้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ตกน้ำเฉยเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจมน้ำแล้วเหรอเอาเดี๋ยวเฮ้ยแล้วมันขึ้นยังไงเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้ด้วยเว้ยเอาขึ้นได้ไหมโอเคขึ้นได้โอ้โหแล้วเจ้ามอไซค์ของเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับผมนี่นี่คือเขื่อนขุนด่าน ปราการชลนะฮะทุกคนอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าที่เขื่อนเนี่ยเราจะเสกรถอะไรเพิ่มได้อีกนะครับ มาดูกันนะครับ โอเคนะครับอ่ะคันนี้ มาดูคันนี้ดีกว่านะครับผม นี่คันนี้เป็นลีดนะครับผม มาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ลองกดดูซิอ่าคันนี้ เออไป อ่ะลองซิ่งออกจากเขื่อนโอ้โหคันนี้โคตรแรงเลยเว้ยโอ้โห <laughs> รถแรงแล้วก็ชนแรงเหมือนกันนะโอ้โห drift นะครับผมไป drift มอไซค์เฉยเลยทุกคนไปครับสองล้อคู่ใจของเราไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปกันต่อเหินติ้ง อ่ะกด F เหรอ โอเค กด F เพื่อ start เครื่องเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอขับดีๆก่อนนะ ไว้คันนี้แรงนะ เดี๋ยวผมอยากลองดู top speed ของคันนี้เหมือนกันว่าจะแรงขนาดไหนนะครับผมมาลองดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองตั้งให้มันตรงๆก่อนนะ โอ้ยเครื่องยนต์ดับแล้วเว้ย คันนี้ผมว่ารถน่าจะพังมาแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเราลองดูคันอื่นกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเอาคันเดิมให้มันรู้เรื่องก่อนเนาะ นี่คันนี้เป็นรถรุ่นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ย จอโรโนจิโอโนอ่ะใช่ไหมนะครับ อืม ลองดูซิ อ่ะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปลอง Lead นะครับ เดี๋ยวผมขอลองคันนี้ดูก่อนนะ อ่ะกด F turn on นะครับ โอเค กดเลย ขอเด้งแป๊บหนึ่ง ขอเด้งแป๊บหนึ่ง เด้งบิ้ง <laughs> โอ้คันนี้เป็นรถสีม่วงขาวนะครับทุกคน นี่นะครับ ไปไปไป let's go let's go ทุกคน ไปครับซิ่งขึ้นสะพานกันเลย ไปครับ ไปครับ โอ้โห ดูดิ รถโคตรแรงอ่ะทุกคน คันนี้เป็นรถจูนแน่นอนนะครับ อือหือ E S brake นะครับผม โอเค นะครับ อ่า ตรงนี้มีอะไรอีกเนี่ย อ่ะ มีรถอะไรให้ลองอีกเนี่ย มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ่ะ รถคันที่เรายังไม่ได้ ยันที่เราเอามาเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้ขับนะครับ อ่ะ คันนี้ใช่ไหม เอานี่มัน X-Max นี่หว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลีดอยู่ไหนวะ หายไปไหนแล้วเนี่ย เอาผมหาไม่เจอเว้ยเฮ้ย เออ อยู่ไหนอะอ่าทุกคนเอาอยู่นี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 ่เห็นละ โอเคครับผม ใช่ไหมเนี่ย ใช่คันนี้ปะใช่ปะเออ ลีดนี่แหละนะฮะ ไป เดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะครับ คันนี้จะแรงขนาดไหนนะครับผมไป ศูนย์ถึงร้อย let's go โอ้โหคันนี้ออกตัวเร็วนะฮะ เนี่ยนี่นี่นี่แต่ก็ไม่ได้แรงเท่าแบบคันนู้นเนาะ อ่ะเราวิ่งข้างล่างดูนะครับผมไม่ขึ้นสะพานเนาะ โอเค คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผม นี่ชอโอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ map ขับรถมอไซค์สายซิ่งในวันนี้นะฮะ ก็ใครที่อยากดูคลิปอะไรที่เป็นคลิปแบบแนวรถไทยๆอีกก็สามารถติดตามได้ในคลิปหน้าๆนะผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง scoop ของเราเนาะสำหรับในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเราจนจบนะครับ ก็สำหรับวันนี้โอ้ยเดี๋ยวผมขอขับรถกลับเข้าไปในเขื่อนก่อนนะโอ้โหดูมอไซค์ บี เอ็ม โคตรเท่อะไปโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆกลับรถไปนะครับผมไป ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เอ่อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเราจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่มีแมปสนใจอยากให้ผมเข้าไปรีวิว ก็สามารถฝากกันได้นะครับผมแล้วก็รับสปอนเซอร์รับอะไรทุกอย่างหมดเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ใครอยากสนับสนุนช่องยังไงก็สามารถบอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ